iOS 26.2 Beta 2 การปรับใหม่ที่จะทำให้คุณต้องร้องว้าว ฟีเจอร์ที่ดีเหมือนกับการเปลี่ยนไป เมื่อไหนก็ตามคุณจะได้เห็นว่า Apple มีการปรับใหม่ ที่จะทำให้ iPhone ของคุณเปลี่ยนไปอย่างมาก iOS 26.2 Beta 2 มีการปรับใหม่ ที่จะทำให้ฟีเจอร์ของคุณดีเหมือนกับการเปลี่ยนไป ดีไซน์ใหม่ Liquid Glass ที่จะทำให้คุณต้องขยี้ตา อัปเดตนี้จะเปิดตัวดีไซน์ใหม่ที่เรียกว่า Liquid Glass ซึ่งจะทำให้ฟีเจอร์ของคุณโปร่งแสงลื่นไหลและมีมิติมากขึ้น เช่นอัปเดตนี้จะเปลี่ยนแปลงแอป Measure ที่เป็นฟองกลมๆขาวๆ มาเป็นฟองใสๆดิ้น ที่จะทำให้ฟีเจอร์ของคุณเหมือนกับ Lava Lamp ที่มีความงดงามมาก นอกจากนี้หน้าจอ lock screen ของคุณก็จะไม่แพ้กัน คุณสามารถปรับความโปร่งแสงของนาฬิกาได้ตามใจชอบ คุณสามารถใช้ฟอนต์ไหนก็ตาม feel โดยรวมคือเหมือนเรามองผ่านกระจกฝ้าหรูๆแอนิเมชันที่เปิดเมนูต่างๆ ก็smooth ขึ้นจนรู้สึกได้ สายเกมเมอร์มีเฮจัดระเบียบ เช็คสกอร์สดได้แล้ว ในที่สุดแอปเกมก็เข้าใจคนเล่นเกมเยอะสักทีอัปเดตนี้เราสามารถจัดเรียงเกมในคลังได้แล้วไม่ว่าจะเรียงตามขนาดไฟล์ ชื่อ หรือเกมที่เพิ่งเล่น แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือ อัปเดตคะแนนแบบเรียลไทม์ระหว่างเล่นเกม คือเราสามารถ track ความคืบหน้าหรือสกอร์ได้เลยไม่ต้องสลับแอปออกไปเช็คให้เสียจังหวะ เตือนทะลุโหมดห้ามรบกวน ฟีเจอร์นี้ให้เสีย10ส่วน10 อันนี้คือ The Best สำหรับคนขี้ลืม ปกติตั้ง Focus Mode หรือ ห้ามรบกวน Do not disturb ไว้ก็คือเงียบกริบใช่ไหม แต่ต่อไปนี้ถ้าเราตั้งเตือนอะไรที่มัน ด่วนจริง หรือสำคัญมาก ในแอป Reminders มันสามารถตั้งปลุกให้เสียงดังทะลุโหมดพวกนี้ออกมาได้ ทีนี้ก็ไม่พลาดนัดหมอหรือลืมเรื่องสำคัญ เพราะปิดเสียงแจ้งเตือนไว้อีกต่อไป นอกจากนี้พวก CarPlay ก็ให้เราจัดหมุดแชทบนหน้าจอได้แล้ว ลดความยุ่งเหยิง ไปเยอะส่วน Apple Podcasts ก็ฉลาดขึ้นมี AI ช่วยแบ่ง chapter ให้แถมรวบรวมลิงก์ในรายการมาให้เราอัตโนมัติด้วย โซนยุโรป AirPods แปลภาษาสดในหู ข่าวดีสำหรับสายเที่ยวโซนยุโรป AirPods จะได้ฟีเจอร์ Live Translation แปลบทสนทนาสดๆ ในหูเลยเดินทางอินเตอร์รอบนี้สบายขึ้นเยอะ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆ ก็มีการปรับการให้คะแนน Sleep Tracking ใหม่ จากเดิมที่ชอบให้ Excellent ดีเลิศแบบเวอร์เวอร์ก็จะเปลี่ยนเป็น Very High สูงมาก แทนให้คะแนนสมจริงขึ้น และระบบแจ้งเตือนแผ่นดินไหวน้ำท่วมก็อัปเกรดให้เก่งขึ้น โดยไม่เก็บข้อมูลตำแหน่งเรา Privacy สุดๆ ตัวเต็มปล่อยให้คนทั่วไปอัปเดตกันช่วงเดือนธันวาคม 2025 นี้รอล้างเครื่องรอกันได้เลย ข่าวดาราข่าวในกระแสบน Facebook อัปเดตไวเร็วทันใจคลิกที่นี่ https://www.facebook.com/t.com